สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สวัสดีบ้ากดครับ
ถ้าหนูจะมาตอนเนี้ยเออเอาพอแบงค์มายืม
สวัสดี FC ดวงงุงอิง FC รถแห่ลำเพิ่นเตยเสด็จสุภูสุขคนครับ หันมาแล้วแม่นหยัง <laughs> มานี่ สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับเจ
บ่มีหยัง
ก๋วยเตี๋ยวเยี่ยมเลยมาติพ่อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืมมันหยังอ่ะ
กดมาแล้วนะ
เขียนมึง
สามหมื่นมึงจะเอาบ่เอา
เอา
บ่เอากูเมื่อ นี่หรอปฏิบอกเมียเจ้า
เอา
มันหยังน่ะเนี่ย
มาจีบสาวไหม
มาล้างถ้วย
ตั้งสวย
มึงไม่เสียแท้
เป้าหมาย เป้าหมายบ่ธรรมดาเด้ออาจารย์โอมาล้างถ้วยให้ลูกสาว
เอา ล้างแม่
เอาบัดนี้ไปด่าเขาบัดนี้
อันนี้ก็ได้โอ้โอ้โอ้เออเอา
ผมไม่ได้แย่งน้ำเพิ่นนะครับเด้อผมมาถ่ายคลิปซื่อๆ
นี่ครับเงาะมันล้างหอดถ้วยให้แม่ค้า
อิหยังพ่อ
บ่เพิ่นมาแย่งกันแล้วผมว่าบ่ได้แย่งถ่ายคลิปซื่อๆมันเป็น
อืมมันเป็นยังไงวะ มาล้างถ้วยมันสิเป็นหยัง
เป็น มันเป็นจั่งใดซั่น
มึงนี่ใส่หัวขนาด
เอา ถามความรู้สึกกันนะ
อันมัน
มันเป็นจั่งใด
เขาน่ะใส่หัวแต่ว่ามึง
กิน กินแล้วก็ต้องล้าง เดี๋ยวแม่
กินเองล้างเองพร้อม
เดี๋ยวแม่ด่า
บู๊ยเดี๋ยวแม่ด่าแม่ผู้สาวก็ยิ้มเปื่อยแต่แหม
เดี๋ยวแม่ด่าเดี๋ยวแม่ด่า
นี่ล่ะบ่ขายแต่อั่นก๋วยเตี๋ยวแม่นบ่ขายขนมจีบนำ <laughs> ตามมาคือสิมาซื้อขนมจีบวะ
ฮะ
ฮะ
ไปกินซื้อซาลาเปา
อืมขนมจีบรับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ
ที่หลังจะเอินอู
ท่านเงาะท่านเงาะผู้สาวซื้อหยังอะลูก
บ่ทันหูจักชื่อเขาอยู่
เอาถามตัว
เอาถามตัวมีปากเว้ย
ลูกเอ้ยจีบสาวแล้วบ่ถามผู้ชื่อผู้สาว
ผู้สาวครับชื่อหยังครับ
ชื่อเสียงเรียงนามว่าจั่งใด
มึงที่สวนเมียกับลูกมึงอยู่บ้านนี่นะบักคำ
ผู้สาวเสียงบ่ครับ
มาปรางนี่แม่นบ่
อุ้ยชื่อว่าปางอยากกินขนมปังอย่างเลย
นี่
มึงนี่มีแผนแท้ๆมึงนี่
อย่าปากดู อันน้อยๆนั่นน่ะ
ได้ใจเพิ่นอยากให้มาล้างหมดทุกคนอยู่นี่
กูละเล่งมาทัน
งดการเร่งมาบอกบอกมึงเลย
เอาเอาจีบจีบสาวให้พ่อเบิ่งกันนะวิธีจีบสาวมันเป็นจั่งใดจีบจีบให้เบิ่งเด้อ
เอาแล้ว
ถือว่าเป็นการแสดงนำเอามีแฟนเขาโทรมาแล้วบัดนี้
เอาแล้ว ช่วยแล้ว
พลาดแล้วเท่าเงาะพลาดแล้ว
กดว่างก่อนก็ได้
ช่วยแล้ว
ผัวเก่าตัดไปผัวใหม่เอาเอาก่อนเอาเคลียร์กับผัวเก่าก่อนวันนี้
ส่งของ
ช่วยแล้ว
ช่วยแล้วบัดนี้ผัวเขาโทรมา
เดี๋ยวพี่น้องรอรอรอเบิ่งท้าวเงาะจีบสาวสิเป็นจั่งใดครับ
ใช่ค่ะ ทำไมคะ
ล้างให้มันร่อนๆเด้อบ่ได้เป็นลูกเขยเด้
อืมเงาะนี่ลีล บ่ธรรมดา
ทำแต้ม
<laughs> อีพอแล้วมาเบื้องหน้าเบื้องหลังเนี่ยเด้อ <laughs> เอออ๋อเขาก็มีหัวใจเด้อเขาก็มีหัวใจเด้อที่พอแล้วมา
ในมันขึ้นไหว
บ่ปานใดกะม่วนเด้อหวัดดีครับ
บ่ไหว
ผู้ใหญ่ปัตตยันเด้อสิสอนทองงอจีบสาวอยู่เด้อผู้สาวผู้สาวข้าคุยกับผัวอยู่
มันมีแผนมันมีแผน
โอ้บ่แม่นคุยคุยธุระอยู่
มันมีแผน
เออเอาสวัสดีค่ะน้องมะปรางสวัสดีค่ะน้องเงาะเอาลองจีบสาวให้พ่อเบิ่งดูมันเป็นได
ผู้สาวครับ มีมีผู้บ่าวไปครับ
อุ้ยหาเว้าเรื่องนี้เถอะเนาะ
บ่ทันมีบ่
อืม มีไปนั่น
คันบ่ทันมีนี่บ่เป็นคนในใจอีกคนได้บ่
ครับผมคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับ
ใจมันมีหลายซ่องเลยใจ
นี่หัวใจมีหลายห้อง
ทีละนิดก่อน เอาไปทีละนิดก่อนลูก
แม่อะ
โอ้ยเฮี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 ย
ขออนุญาตได้ไปเด้อถ่ายคลิปก่อน
เฮีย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 
แม่
อืม
ครับ
สมมุติว่าคัน
นี่แม่มาซ่อมแล้วบัดนี้
บักหลาจีบลูกสาวแม่นี่สิจั่งใด
สิคิดจังไหนเจ้แม่ก็สิคิดไปไล่มือแล้วลูก
ลายมือมือละเท่าใดแม่
เอาก็สิหลายอยู่ตัวว่าแม่สิเลี้ยงไงเนาะ
บ่
ฮะ
ว่าว่าว่าสิเอาไปเลี้ยงเอานะ
หนัก
เสียไปเลี้ยงเอา โอ้ยแม่เลี้ยงเอาซะขัน
เป็นหยังคือว่าซั่น
ย่าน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 บ่ม่มเด้ย่านบ่คุ้มเด้
วางรถทัวร์เด้อมึงจะเอารถทัวร์หรือรถไฟ
โอ้รถทัวร์
อันนี้ครับพี่น้องเว้านัวหัว
บ่บ่มาล้าง
เว้านัวหัวมันเป็นการแสดงนะพี่น้องเป็นการแสดงแต่ว่าคันได้ก็เอาอีหลีแม่นบ่
บ่แม่นเป็นการแสดงซื่อครับ คันใดก็อีหลี
ค่ะ จะไปซื้ออูมาตลาดไหน
เอาต่อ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 
ไปว่ามันเขาเฮ็ดจังซี่มาที่ฉันดอก
เอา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 จีบต่อหาเธอเธอเธอมัน
ถ้าเทียมมันบ่วะเดี๋ยวให้เขา
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถ้วยไปเก็บกันเอาถามเนี่ย
ครับพ่อ
การแสดงเอาแท้เนี่ย
ก็ว่าคันคันได้ก็สิเอา
อีหลีบ่
อย่าว่าเด้อ
เอา
มันตอน
ไประวังผู้สาวอยู่บ้านเบิ่งเด้อ
บ่ได้เบิ่งดอกบ่มีเบิ่งดอก
เอาบ่ได้เบิ่งดอกแสดงว่ามีอยู่มันนี่
บ่ได้เบิ่งดอก มันบ่มี
บ่มี
บ่มีบ่มีบ่มี
เอาใส่เสียขาวคือกันตัวมือนี่ไหมนัดกันเจ
นัดกัน
นัดกันใส่เสียขาวบ่ลูก
แม่นครับ
โอ้ยตายตาย
คนใจตรงกันเนาะ
ตายเดี๋ยวมือแรกไปกินข้าวเย็นแม่แล้วกันเด้อ
โอเคครับแม่มันเด้ส่ำนี้ส่ำนี้ดอกว่าเอ้ย
เอาแท้บ่ เอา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 ส่งส่งใครอยู่เด้
ใครอยู่เดียวเนาะ
ส่งมีใจอยู่หาเทื่อได้อย่ามาอยู่บ้านแพงเลยแหม
คุยเดียวก่อนเนาะ
ตัวเออคืออยู่เพิ่นเนี่ยเว้าแรงหลายเพิ่นสิได้ยินเอาขายขายขายขนมจีบเลย
ผู้บ่าวเจ๊
อันอันอันผู้สาวครับเว้าม่วนๆ
ครับ
โอ้ยให้ผู้สาวได้สอนเนาะสอนจีบ เธอเธอจีบฉันแน่ว่าจั่งซี้นะลูกบอกเลยให้ฉันสอนบ่ เอาแม่
กับภูมิงามผู้หญิงล่ะก็เลยมาหยอกเพิ่น
เอาแสดงแม้การแสดงมันก็แสดง
อืมแม่นครับแสดง
วิชาจีบสาวจีบยังไงให้สาวรักสาวหลงเอาลองมึงดู
อมลมลม
บ่มี
ต้อง
บ่ได้เป่าคาถา
บ่ขั้นตอนแรกอะต้องเฮ็ดเวียกก่อนครับ
เอาเฮ็ดเวียกแล้วเอาเอาเวลาสิเว้านำเขาสิเว้าจั่งใดเอาบัดนี้เอา
อืมเฮ็ดเวียก เวลาบ่เนาะสมมุติว่าอยู่นำกันสองคนเนาะ
อืม
เพิ่นเฮ็ดตาเลย
ล้างถ้วยซอยเธอนี่ล่ะ
มาขอเงินผู้เฒ่าจังได้ผู้หนุ่มตัวหา
อ่านอยู่อยู่กับเขามีความสุขบ่
ก็ได้ยิ้มอยู่
บ่
ก็ได้ยิ้มโอ้แสดงว่าเป็นตัวตลกตัวนี้
มีความสุขอยู่เนาะถ้าเอาสมมุติว่าได้ได้มาอยู่นำกันนี่สิดีใจบ่
เอาหัวคักหัวแหน่
อ๋อถามนั่นน่ะ
กะว่าเลยคือกัน
ครับ มาไหม
อืมดีใจอยู่เนาะคือสิบ่ดีใจ
เอาคือได้เหรอเนาะ
เงาะจีบสาวไหม
เงาะจีบสาว
ฉันนั่นแหละเงาะเกี้ยวสาว
เออเงาะเกี่ยวสาว
นี่แหละ
มื้อนี้มีดอกไม้
แปะหลังเลย
ซ้ายไปเลย
ผมแปะหลัง
อ้ายเก็บเอามาฝาก
เอาคือดีแท้
อ้าว
เอาคือทันสมัยแท้
อืมเขาไปถึงไหนแล้วยาย
ตามมาแต่ฟ้าโคกคงลงบักนี้หมายเอามาตอนอ่อนสาวผู้งามคำ
เขาไปถึงไหนแล้ว
จากคนตัวดำที่หัวสิทธิ์ฮักแทบบ่มี อ่อนซ่อนหลายยามเจ้าย่ายยางอ่อนซ่อนร่างเจ้ายางยิ้มแต่ละที
นิ่งไว้นิ่งไว้ให้เรา
บาดใจคักจนสะบางสะบอม คิดนำออมออม คิดฮอดคนดี มันคิดฮอดอยู่บ่เศร้า
จังไดต่อก็เลยตื่นแต่เช้ามาลองถ้วยล้างจาน
ก็เลยตื่นแต่เช้ามาล้างถ้วยล้างจาน
มาล้างถ้วยล้างจาน
ตามใจประสงค์จะตกต่ำตกสูง ใจประสงค์ตันในไม้มันต่อแขน หากว่าถึงสายแน่นสิพอดอกคักดังใจมุ่ง อย่าเด้อฟ้า อย่าแกล้งให้หวังได้บ่ เห็นว่าเป็นคราบงอที่ถอดรูปบ่ได้ สินอกกลับเอาขันเจ้าแนมสอดหัวใจ ดอกไม้นี้ฮับไว้ได้บ่
อ่าโอเคพอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาพี่น้องรอติดตาม EP ต่อไปพี่น้องผมสิมาเกาะติดเท้าเงาะสิมาเกาะติดเท้าเงาะจีบสาวพี่น้องมารอเบิ่งตอนต่อไปว่ามันจีบมือเดียวสิติดเด้พี่น้อง
เอียงก็แบบ อ๋อว่าเขาต้องจีบหลายๆมือ
ต้องรอ รอเบิ่ง EP ต่อๆไปว่าเท้าเงาะสิจีบสาวน้องมาปรางติดบ่มารอเบิ่งกันครับผม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะหน่อยอันนี้.